ต่างประเทศนะคะมาทานข้าวนะคะพี่น้องวันนี้ก็มีกับข้าวแค่นี้เลยพี่น้อง เป็นพริกปลาทูนะพี่น้องตำเองนะคะพี่น้องตำแล้วก็มาคั่วให้มันแห้งนะพี่น้อง เนี่ยมันมีน้ำพริกตำไม่ค่อยแหลกนะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็เอาออกนะพี่น้องอืม ก็มีผักนะพี่น้องอันนี้มายอดมะระขี้นกนะคะพี่น้องต้มไปต้มมันลวกแล้วแล้วอันนี้มะระขี้นก เรา เรามาต้มนะพี่น้องแล้วก็มีผักบุ้งลวกค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็มีถั่วพี่น้องมียอดมะระดิบด้วยนะ ผักบุ้งไม่ลวกถั่วฝักยาว มีผักสลัดนี่พี่น้องนี่ นี่ ก็มีต้นหอมผักชีนะคะพี่น้องแล้วก็มีแอปเปิลไว้ทาน ทานตอนทานข้าวเสร็จนะคะพี่น้องเล่นแล้วก็มาโชว์พี่น้องด้วยนะสวยๆงามๆซื้อมาแล้วตั้งตั้งเป็นเป็นกิโลนะพี่น้อง แต่ส้มกับไอ้พุทรานะหมดไปแล้วพี่น้องนี่ อันนี้ซื้อมาเยอะพุทราซื้อมากิโลนึงมันมันหมดก่อน ส้มก็ซื้อมาแต่เอามาไหว้มาไหว้ด้วยแล้วก็มากินด้วยพี่น้องหมดไปแล้ว มะระก่อนนะครับพี่น้องมันโอ้มันมีก้างปลาเยอะเลยนะ ปลาทูเนี่ย ปลาทูสดนะพี่น้องมาตำ ตำก็ไม่ได้พี่น้องดูหรอกพี่น้องกัน ครัวมันเล็กแล้วก็มันแคบนะพี่น้องถ่ายก็ลำบากนะพี่น้องเอ้ย มาค่ะมาค่ะพี่น้องชิมก่อนนะ มันเยอะแล้วต้องช้อนทางตักเนาะแล้วกินเสร็จแล้วไม่หมดเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะ แล้วก็มาอุ่นไม่อยากตำบ่อยๆพี่น้องตำเยอะไว้เลย อืม อืมอร่อยพี่น้อง ตำทีเดียวเลยพี่น้อง พอแล้วเรามาอุ่นเอา ทานกับข้าวไรเบอรี่ครับพี่น้อง ลองกินดู นี่เวลาที่ลวกแล้วพี่น้อง อันดิบก็มีพี่น้อง ลวกครึ่งเดียว ลวกเยอะเดี๋ยวกินไปหมดพี่น้อง เด็ดเอาก่อน เมื่อเช้ารถมาขายหน้าบ้าน นี่พี่น้องอย่างนี้เลย มาช้อนกลางตักพี่น้อง ตัวไฟใช้มือได้พี่น้องเด้อ มือก็เจ็บด้วยนะพี่น้องนี่ <laughs> ทำนู่นทำนี่รู้อะไรบาดพี่น้องเอ้ย อืมพริกไม่เหลือออก พริกไม่แหลกพี่น้อง น่ากินนกยอดมันมาลวกมันก็หวานนะพี่น้องอร่อยนะ รูดงี้เลยพี่น้องนี่ หวานนี่เด้พี่น้องแซ่บแซ่บ อืม รูดเอาเลยพี่น้อง ฟรีเลยนี่ อืม ตักปนมาทางนี้พี่น้องนี่ นี่